สวัสดีครับ สวัสดีชาวเพจ Facebook นะครับ ผมโฟกัสกิติคุณคำเพราะทุกๆคนเลยนะครับ ตอนนี้กำลังทดลองออกอากาศนะครับ ผมเป็นทาง Facebook นะครับผมทางเพจ ซึ่งก็ไม่เคยออกอากาศเหมือนกันนะครับ แล้วไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้หรือว่า ดูสดๆตอนนี้หรือว่าดูย้อนหลังหรือไงเนี่ยคือเม้นเข้ามาได้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเหมือนกันแต่ว่าเออถ้าดูแล้วมันเม้นได้ก็เม้นมาคุยกันนะครับ แล้วก็ ผมจะใช้เอ่อไลฟ์ทาง Facebook เนี่ยเป็น talk นะครับ จะให้ตัวนี้เป็น fan talk อ่าเราจะคุยกันทางช่องทางนี้นะครับ แต่ว่าอีกอีกโปรแกรมหนึ่งเนี่ยอาจจะเล่นบ่อยๆ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นเป็น talk สดนะครับ โอเค ตอนนี้มีผู้ชมหกคนแล้วครับ เออ <laughs> สวัสดีครับ คุณนฤทาแม้นทอง <laughs> ดีจัง แล้วแสดงว่าเล่นได้นะครับ อือแล้วก็จะเมาส์ไปเรื่อยๆนะครับผม หรือว่าพอแล้วดี ทักทาย <laughs> สวัสดีครับ คุณเพียงฟ้าพาฝัน เราจะเล่นอ่านชื่อของ คนที่ตั้งเป็น Facebook นะครับ <laughs> จริงๆนะครับอย่าลืมอีกติดตามอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ชื่ออะไรนะ ไม่รู้อีกอันหนึ่งอะอะไรสโคปสโคปอะไรเนี่ย <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีหรือเปล่าทุกคน วันนี้ พักผ่อนครับมา เดินห้างร้อนเหลือเกิน ร้อนตับแตกนะครับ แล้วก็มาทำธุระนะครับ มาใช้หนี้ให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ <laughs> สวัสดีครับ ใครอ่ะ พี่อะไรเนี่ย เพมพงอินทลาวิ พันธ์เหรอ ไม่รู้อ่ะ <laughs> สวัสดีครับผม ผมตอนนี้เหรอครับ ผมมาทำธุระที่ห้างครับ บอกไม่ได้เดี๋ยวโดนโจรปล้น <laughs> ขออนุญาตนะครับ เวลาทอล์กเราจะไม่ถามว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วเราจะไปไหนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ คุณแม่ใจ สวัสดีใครเนี่ยศิริลักษณ์ สวัสดีครับ ไม่ขับครับจอดอยู่ฮะ <laughs> เป็นคนที่ชอบสิงอยู่ในรถครับ เมื่อกี้ไปทำธุระเสร็จแล้วก็เลย เดี๋ยวสักพักก็จะกลับแหละ อันนี้คือทดลองเนาะ <laughs> ครับผม บอกไม่ได้ครับ บอกไม่ได้ห้างไหน สวัสดีครับ คุณชัยวัฒน์แก่นจำปา สวัสดีครับผม <laughs> อันนี้คือมันต้องเข้าร่วมยังไงอะ ผมงงมากเลยอะ สวัสดีพี่ทีน สวัสดีครับ ใครอะ พี่วันเพน คืออะไรกัดตอบใครเนี่ย พิมพ์นภัส สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม เล่นไม่เป็นครับผม <laughs> หน้าสดครับงานหน้าสด อ้าว ไม่เห็นหน้าเหรอครับ อ้าวทำไมไม่เห็นหน้าครับ ใครอะ คุณรัชโน สวัสดีครับ เอาบุญมาฝากสาธุครับผม เดี๋ยวไปทำบุญบ้างละ เอ่อ ร้อนไหม ร้อนมากๆครับ ร้อนที่สุดสุดๆไปเลย อยากกระโดดน้ำ <laughs> ไปรับตัวเล็กเปล่า ไปรับที่ไหนครับ <laughs> ไม่ได้เจอน้องเลยฮะ มาวันนี้มา มันร้อนอ่ะ ก็เลยมาเดินห้างเล่นไม่ไหว เดี๋ยวตอนเย็นก็เอาไปออกกำลังกายครับ <laughs> ดูได้อย่างเดียว มันดูได้อย่างเดียวอะฮะ <laughs> ผมอ่านชื่อถูกแล้ว ผมอ่านมั่วนะ ผมตกภาษาอังกฤษ <laughs> กินข้าวแล้วฮะผม อ่า ค่อยๆเล่นเดี๋ยวก็เป็นใช่ครับ มันก็มั่วไปนี่แหละครับ ทาง Facebook นะครับ เดี๋ยวห้านาทีเราจะไปแล้วครับผม แล้วก็ อืม อาจจะแวบไปอีกเว็บหนึ่งนะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดกันมาของอะไรนะ ชื่ออะไรนะ อีกอันหนึ่งอ่ะ ที่ที่มันคอเหมือนกันอ่ะ ฟิสโคปอะไรเนี่ย ฟิสโคปอะไรเงี้ยครับ ใช่ใช่ฟิสโคป คล้ายๆอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันมันเหมือนมันเร็วกว่าปะ ไม่รู้ผมก็งงเหมือนกัน อืม อันนี้ลองทดลองออกอากาศนะครับ แต่ว่าอันนี้เพจนี้จะเป็นแฟนทอล์ก แฟนทอล์กอย่างถาวรนะครับ ทางอย่างเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวจะมีกำหนดการว่าเราจะทอล์กกันวันไหนช่วงไหนนะครับผม อ่า ไม่เคยตัวจริงตามมาจิกกับขอบคุณครับ ตัวจริงก็เป็นอย่างนี้แหละครับ สภาพ <laughs> หน้าสด <laughs> อ๋อ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ขอพักแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมมาแบบทดลองออกอากาศเนาะ เดี๋ยวเจอกันอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ อีกอะไรนะ ไอ้ฟิสิโคปอะไรนั่นแหละ บ๊ายบาย